แม่ทัพภาคที่ 1 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกองพลพัฒนาที่ 1 และมณฑลทหารบกที่ 16 จังหวัดราชบุรี พลโทสุขสันต์ หนองบัวร่าง แม่ทัพภาคที่ 1 พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของกองพลพัฒนาที่ 1 ค่ายศรีสุริยวงศ์ ตำบลดอนตะโก อำเภอเมืองราชบุรี มีพลตรีมนิต สิริรัตนากูล ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 ให้การต้อนรับ โดยแม่ทัพภาคที่ 1 และคณะได้เข้าสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค อีกทั้งได้ร่วมหารือพร้อมมอบนโยบาย และตรวจเยี่ยมโครงการต่างๆ ติดตามผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนของกองพลพัฒนาที่ 1 และหน่วยงานขึ้นตรง เยี่ยมชมการสาธิตเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัย ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและการฝึกทหารใหม่ พร้อมมอบโอวาทแก่กำลังพลกองพลพัฒนาที่ 1 โดยเน้นย้ำให้ทุกคนรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย ปฏิบัติตนตามนโยบายของกองทัพบก ให้เป็นที่พึ่งของประชาชน และสืบสานพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของมณฑลทหารบกที่ 16 ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองราชบุรี โดยมีพลตรีนิธิเปลี่ยนปราณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 16 ร่วมรับมอบนโยบายและสรุปการปฏิบัติงาน จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 1 ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการฝึกทหารใหม่ และพร้อมกันนี้ยังได้เยี่ยมชมกิจกรรมโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีอีกด้วยครับ